เฮ้ยควันดำอยู่นะเห็นอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เอา D-Max แต่งซิ่ง4ประตูมาให้
บอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
จ้า
นะฮะตัวแคบมันนั่งไม่ค่อยสบายต้อง4 ประตูงวดแพงๆภาษีแพงๆนะครับ
ใช่ เออชอบแบบเนี้ย
อย่าบ่นนะฮะโอ้ย4ประตูถึกๆมีบ่ครับ
เออ จ้า
มันบ่มีครับคันนี้ข้างว่าเต็มหมื่นกว่าบาท
ถูกต้อง
นะครับ 5งวดแรกผ่อนแค่ 7,000 เงินสดกี่บาทคันนี้
ถูกต้อง เงินสดคันนี้ที่ 650,000 บาท
โอ้โหคันนี้เป็น 1.9S ปี
20
2020 นะฮะก็เดิมๆโรงงานมีท่อนะครับมีล้อแม็ก
จ้า จ้า
เดิมตรงไหนวะเนี่ย <laughs> นะอ้าวจัดทรงให้เรียบร้อยนี่ฮะดูภายในก่อน
กว้างมากลูกค้าข้างในยังดูใหม่นะคะเบาะผ้านะคะลูกค้าอันนี้รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ
โอ้โห
ดูเม็ดอาร์คซะด้วย
จ้ะนะครับนี่กระจกครับเป็นระบบไฟฟ้านะฮะ มองข้างก็ไฟฟ้าประตูก็ไฟฟ้ากุญแจธรรมดาไม้น่าจะหลักหมื่นนะดูไม้ก่อนเลขไม้เลขไม้เลขไม้
ไม่30,000จ้า
30,000โอเคนะครับอ่ะดูหน้าห้องเครื่องเลย นะฮะท่อซิ่ง1ใบแม็ก1ชุดแม็กเปลี่ยนได้ไหม
เป็นได้ค่ะ
มีกี่ลายจ๊ะ
3 ราย
TE 37 RE 30 C 28
4 4 4จ้ะ
ห้องเครื่องยนต์เดิมๆครับมาพร้อมกับเบรก ABS นะจ๊ะท่อเปลี่ยนตั้งแต่เทอร์โบไปเลยนะครับโอ้โห
ลูกค้าแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แล้วนะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนให้วันที่
เป็นไงล่ะของใหม่เลย
17 นะคะแผ่นเพจอยู่นะจ๊ะเราซื้อขายได้ปกติไม่ใช่รถพีรถเถื่อน
โอ้โหนะอ่ะ อยากได้รีบจับจองครับใครจองก่อนได้ก่อนครับใครไม่จองก็ไม่ได้ครับผมนะคันนี้ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยครับขอแค่ไม่ติด
แบ็คลิส
นะฮะมีอะไรบอกกันนะฮะไม่ต้องปิดบังกันเนาะต่างจังหวัดต้องมาหาระบ
จ้ะ ไม่ต้องมา
บริการทำสัญญา
ถึงที่
ส่งเลยฟรีถึง
บ้าน
จัดให้รับรถ
แน่นอน
แจ๋ว